เฮ้ย อ๋อม ต้นตะเคียนเหรอวะ เหมือนต้นตะเคียนนะพี่ๆดูดิ
มีร่องรอยด้วยนะ
ดูไหมเอาเลขไหมหาดูเลขไหมเผื่อพี่
ร่องรอยการ
FC ได้โชคลาภด้วย
ทั่วต้นนี้เลยเหรอ
เออดิ ก็หลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วต้นไม้ต้นนี้แต่บ้านเหมือนมีการมาทำความสะอาดเนาะด้านในอะ ไม่รู้ว่า ลูกๆหลานๆแกเข้ามา ทำความสะอาดหรือเปล่า ไม้ก็ดีเลยทุกคนดูดิไม้ยังดีเลยนะแต่ไม่มีใครกล้ามาขโมยไม่หายนะอาจจะเป็นเพราะว่าความเฮี้ยนแล้วก็ความ เขาเรียกว่าอาฆาตของเขามันแรง อะไรวะ อะไรวะ
น่ากลัวอยู่นะพูดถึงอุ้ย
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
อะไร
สวัสดีครับผม
เจ๊ค่ะ
สวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กวันนี้ผมก็มากับ
อ๋อมจากช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอมนะคะ
ครับผมวันนี้ผมกับน้องออมมากันสองคนซึ่ง ประเด็นหลักเลยคือเราจะเข้ามาที่บ้านร้างที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำพี่ๆบ้านร้างที่นี่มีที่มาที่ไปไม่ธรรมดา ต้องบอกเลยว่าใครผ่านมาผ่านไป จะเจอลุงอะ ลุงที่อาศัยในบ้านเนี้ยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วพี่ๆตายไปประมาณ10 กว่าปีแล้วป่ะ
น่าจะ
ตั้งแต่น้องออมเด็กๆกันนะ ถ้าจำความได้ตอนน้องออมแบบเบาะก็เคยมาเล่นกับลุงเขามาอยู่กับลุงเขาแต่ตอนนี้ เขาตายไปแล้วแต่ว่าวิญญาณเขาอะเหมือนกับว่ายังวนเวียนอยู่ตรงบ้านยังห่วงอะไรสักอย่างพี่ๆนะ ยังห่วงแบบพวกสมบัติหรือว่าพวกของมีค่าต่างๆอะคือไม่ให้รื้อบ้านทิ้งด้วยไม่ให้เผาบ้านทิ้งคือบ้านเนี่ยเป็นบ้านร้างไปพี่เดี๋ยว เราจะพาพี่ๆไปดูกันว่ามันจะร้างแค่ไหนแล้วก็ต้องบอกว่า ผุพังละผุพังเละหมดแล้ว
แล้วเราก็ไม่กล้ามากลางคืนเนาะมากลางวันแสกๆเลย
ก็บอกต้องมาดูกลางวันก่อน ว่ามันเป็นยังไงเฮี้ยนแค่ไหนแต่กลางคืนเขาบอกว่าแน่นอนคือพี่ๆโหดเฮี้ยนเหี้ยมมาก หลอกแบบว่า เจอแบบว่าเป็นๆแล้วเจอแบบ วิญญาณเป็นๆแล้วก็เรียกเขาไปหาบางคนแบบว่าห้อยหัวอยู่ก็มีพี่ๆห้อยหัวห้อยขาบ้างตามคานไม้พี่ๆนะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอกำลังใจพี่ๆด้วยแล้วก็ฝากติดตามช่องเดินทาง
เดินทางสไตล์อ๋อมแอมด้วยนะคะ
ใช่ครับผมฝากพี่ๆทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับผมไปทุกคนเดินทางกัน
Let's go.
โอเคครับพี่ๆ ตอนนี้ ผมกับน้องออมสองคนเนี่ยเราก็มา ถึงยัง บ้าน หลังที่มีคุณลุง เสียชีวิตซึ่ง ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณการรับชม ลุงแกยังวนเวียนอยู่ที่นี่
ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมาย
พี่ๆนี่ขนาดมาตอนกลางวันนะยังดูแบบน่ากลัวนะออมนะ ดูแบบ
ดูต้นไม้
อะไร เฮ้ย
ระแวงนะ กลัวคนจะแบบมานั่งอย่างเงี้ยนะมันดูแบบเป็นต้นไม้ที่แบบ
พี่ๆ
น่ากลัว
ต้นไม้มันดูน่ากลัวดูแบบว่าน่าขนลุกมากพี่ๆผมว่าถ้าเป็นกลางคืนเนาะ
อืม
น่ากลัวมากกลางคืนนะผมบอกเลย ดูดิ
ตรงนั้นมีนกอยู่อะ
โอ้โหไม่อยากคิดสภาพกลางคืนนะ
แต่ตอนนี้มันเป็นกลางวันแสกๆนะแต่อากาศเย็น
อากาศเย็นมากไป โหพี่ๆดูบ้านดิ เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย พี่ๆ
เสียง
เหมือนมีการย่ำเท้าบนหญ้า ได้ยินไหม ผมก็เลยมาขากล้องมาด้วยวันนี้ ไป เย็นไหม พี่ๆมันน่าขนลุกที่ว่า เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยอ๋อมนี่คอกวัวเก่าป่าวะ
อืม
มันเป็นคอกวัวเก่าเนาะ
อืมแกน่าจะเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เลี้ยงวัวด้วยแหละแกคงจะเลี้ยงวัว
มันทำเกษตรอะนะ
พี่ๆดูสภาพบ้านดิ
เก่ามากเลยนะ
ดูเก่าแล้วก็น่ากลัวพี่ๆนะอุ้ย เพิ่งจะเห็นว่าต้นไม้มีโพรงเป็นเหมือนทางเข้าอ่ะ
อืม
เข้ามา ดูน่ากลัวนะออมนะ แต่ว่า เหมือนเขาเลี้ยงวัวไว้นะออมนะ เลี้ยงวัวไว้แล้วก็
ปลูกต้นมะเนี่ยนะต้นมะขามน่าจะของแกแหละ
ใช่ปลูกมะขามไว้ เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูต้นไม้ใกล้ๆมา เฮ้ย อ๋อม ต้นตะเคียนเหรอวะ เหมือนต้นตะเคียนนะพี่ๆดูดิ
มีร่องรอยด้วยนะ
ดูไหมเอาเลขไหมหาดูเลขไหมเผื่อพี่ได้โชคลาภด้วย
ร่องรอยการ อุ้ยเออว่ะทำไมมันเป็นขาวๆเงี้ย
เป็นรอยปลิงว่าปลิงอะไรเงี้ยปลิงเดินนะ ทุกคนดูต้นไม้ดิ เฮ้ยมันโคตรน่ากลัวว่ะ
แต่ทำไม มันเดินทั่ว ต้นอย่างนี้เลยเหรอ
เออดิ ก็หลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วต้นไม้ต้นเนี้ย พี่ๆดูดิ ต้นไม้มีประตูเหมือนทางเข้าพี่ดูดิ
อ่า
ลองเดินไปใกล้ไหมเออไม่กล้าเดินมันก็เสี่ยวงูอะพี่ แต่มันน่าพิศวงว่ะน่าแบบขนลุกอะพี่ ไม่รู้ว่าวิญญาณนะ ตนอื่นอะ สิ่งสถิตตรงต้นไม้ตัวนี้หรือเปล่า ไป ลองดูรอบๆบ้านกัน ผมคิดว่าที่นี่มันต้องมีอะไร ที่น่าขนลุกกว่านี้แน่ๆ
บ้านเขาดูโล่งเนาะดูไม่รกแบบรกถึงขั้นว่าเข้ามาไม่ได้นะ
แต่บ้านเหมือนมีการมาทำความสะอาดเนาะด้านในอะ ไม่รู้ว่า ลูกๆหลานๆแกเข้ามา ทำความสะอาดหรือเปล่า หรือมีใครมาลองของหรือเปล่าน้องออมเนาะ ว่าไหม โหแต่แม่งเก่าจริงว่ะออม หลังคาเป็นสังกะสีนะทุกคนนะแต่ว่ากำแพงไม้เนี่ยกำแพงบ้านจะเป็นไม้ เนี่ย
แต่แปลกนะไม้อยู่ดีไม่หายแล้วไม่มีใครกล้ามาขโมยหรือว่าเอาไป
เออ ไม้ก็ดีเลยทุกคนดูดิไม้ยังดีอยู่นะแต่ไม่มีใครกล้ามาขโมยไม่หายนะอาจจะเป็นเพราะว่าความเฮี้ยนแล้วก็ความ เขาเรียกว่าอาฆาตของเขามันแรง ใครเข้ามาก็ต้องเจอดีพี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะ ลองเข้าไปดูอยู่บนบ้านนะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องให้พี่นะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมจะขอขมาแล้วก็ขอกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนแล้วก็จะขอขึ้นบ้านนะ ขึ้นไหม
ไม่เอา เดี๋ยวอ๋อมเฝ้ากล้องให้เนาะ เดี๋ยวให้พี่เล็กขึ้นไปคนเดียวเนาะ <coughs> เราก็จะช่วยกันดูทางว่า แต่ดูบ้านแข็งแรงเนาะ
ใช่
บ้านดูแข็งแรงมาก
บ้านแข็งแรงมากพี่แล้วก็ ยังเป็นโครงสร้างที่ยังดูดีอยู่แต่ว่า ก็อาจจะมีผุพังบ้างไหมพี่นะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ใช่ไหม
ไม่รู้ดิ
ได้โยนไหมมีคนโยนไหม
ไม่ได้โยน
อะไรตกอ่ะ
อันนี้ต้นอะไรเนอะมีลูกอะไรตกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน พี่เมื่อกี้มีเสียงหลังคาดังไม่รู้เป็นเสียงจากผลอะไรร่วงมาหรือเปล่า สวัสดีครับ
อันนี้สอบ
ไม่ได้เป็นกระสอบอันนี้เปล่าไอ้ข้าวเปลือกอ่ะ
โอเค
แล้วก็เมื่อกี้ ตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำไหมพี่นะ ด้านล่างนู้นเป็นห้องน้ำ ดูกล้องในมุมนี้เห็นปะพี่นั่งนี้เห็นไหมเอากล้อง
อืมเห็น
ก็ ต้องบอกว่าเราไม่ได้มาลองของ เราไม่ได้มาท้าทายนะ แต่ เราเข้ามาพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่ หรือว่าที่เขาล่ำลือกันที่ชาวบ้านเจอเนี่ย มันอยู่นี่หรือเปล่า เฮ้ย
เสียง
พี่อ่อมยินไหม
ไม่เห็น
เสียงเหมือนมีอะไรตกบนหลังคาครั้งที่สอง มันแปลกมันไม่บังเอิญนะ อันนี้แค่ตอนกลางวันนะ นี่แค่กลางวันนะมันยังดูแบบ
อืม
น่าขนลุกแบบว่าดูแบบวังเวงมากเลย ถ้ากลางคืนไม่ต้องพูดถึงนะ ว่าไหม
น่ากลัวอยู่นะพูดถึงอุ้ย
เฮ้ย เชี่ยอะไรวะ
อะไร
ไอ้เรื่องวะอ๋อม พี่3 ครั้งแล้วอะ ถ้าท่านอยู่ที่นี่ถ้าท่านรับรู้ว่าผมอยู่ ผมมาที่นี่ ขอให้ แสดงตนให้ผมได้เห็น เอากล้องพี่มา ขึ้นไหม พี่ครับ ผมจะพาพี่ขึ้นมาดู บริเวณในบ้านนี้ ว่า มันเป็นยังไง ด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำพี่นะห้องน้ำด้านล่างนี้
รู้สึกเหมือนผ่านบ้านก็ยังวนอยู่
นี่รู้สึกแปลกๆไหม มีกลิ่นได้กลิ่นไหม
อืม
พี่
กลิ่นสาบๆหน่อยเนาะ
ได้กลิ่น ออกมา กลิ่นแบบเหม็นๆสาบๆพี่นะ ส่วนกระสอบนี้น่าจะเป็นกระสอบของ ข้าวเปลือกหรือเปล่า
เอ๊ะข้างๆนี่มีไอ้นี่ด้วย
มีอะไร
เหมือน ปลวกอะ
ฮะ
ติดตรงเสาปลวกก็เขาเรียกว่าอะไร
ปลวกเหรอ ดูรอบๆทุกคนนะ บ้านหลังนี้อยู่หลังเดียว โดดๆติดกับอ่างเก็บน้ำพี่อ่างเก็บน้ำที่อยู่ด้านล่างนี้
แบบอยู่เขาเรียกว่าอะไรจริงๆก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แต่ว่า หมู่บ้านคือบ้านหลังอื่นเขาจะไปอยู่ติดถนนพวกถนนใหญ่แต่บ้านเนี้ยจะอยู่ในซอยลึกแล้วก็
ลึกสุดก็คืออยู่หลังเดียวอยู่ในป่ามืดตึ๊บเลยไฟฟ้าก็ไม่มี
เออจะอยู่หลังเดียว แล้วไฟฟ้าไม่ถึง
ใช่ไฟฟ้าก็ไม่ถึงแล้วแกเสียชีวิตทั้งแบบว่า อนาถมากพี่ๆหลายคนเข้ามาเจอ วิญญาณลุงเนี่ยก็คือ ห้อยบนคานใช่ไหมพี่นะเนี่ย ห้อยตามคานแบบนี้พี่ นี่ก็ห้อยหัวลงมาห้อยขาลงมา บางทีก็อุ้มหัวตัวเองอยู่พี่โหแม่งโคตรน่ากลัว
ก็เหมือนมีเศษซาก อะไรวะ พวกขวด น้ำ
ผมไม่รู้ว่าวันนี้เรามาจะได้เจอหรือเปล่า แต่
ยุงเยอะด้วยนะ
<laughs> เรามาตามคำล่ำลือของชาวบ้านที่เจอมานะ น้อมนะ
อืม
เสียงอะไร เสียงมันมีการเคาะบรรเลงดนตรีสักอย่างไหมพี่ คืออะไรวะ อะไรแดงๆวะออม ในห้องน้ำอ่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไรพี่
ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ด้านล่างคือห้องน้ำ ผมพาพี่ไปดู นี่คือใต้ถุนบ้านไหมพี่นะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
อยู่ดีก็ร่วงลงมา
กิ่งไม้เหรอ
เออ
พี่เมื่อกี้น้องออมบอกว่ากิ่งไม้อันนี้ร่วงมาไหมพี่
แล้วเป็นไง มันจะร่วงมาได้ไง
กิ่งไม้ อะไรวะ เชี่ยเสียงอะไรวะพี่ มีเสียงด้านหน้านี้ แล้วก็กิ่งไม้ร่วงมาเมื่อกี้ ร่วงมากับโดนหัวน้องออมแล้วเมื่อกี้ใช่ปะ
เออ
เราไม่ได้มาลองของนะครับเราไม่ได้มาท้าทายเราแค่อยากรู้ว่าคุณอยู่จริงหรือเปล่า คุณลุงถ้าอยู่ก็ปรากฏตัวเราเห็นด้วย
เราจะได้ทำบุญอะไรอย่างนี้ไปให้นะโอเค
ใช่ หรือว่าเราช่วยอะไรไหมเราทำบุญให้
ชาวบ้านเขาก็จะได้ไม่กลัว
ใช่เพราะชาวบ้านหลายคนเขากลัวที่คุณลุง หลอกเขา
อันนี้นะที่เป็นห้องน้ำ
ใช่ นี่คือห้องน้ำเลยพี่นะ น้ำมันจะเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำๆนี่พี่นะ ฮะ ไม่รู้ว่าเสียงมีคนคุยกันเลยวะออม
แต่ถ้าคนคุยกันนี่ไม่แปลกนะเพราะว่า บริเวณนี้ คนอาจจะสัญจรผ่านไปมาเนาะแบบบางทีมันเป็นทางผ่านเข้าไร่ของ ชาวบ้านนะเนาะ
อืม
แต่คนส่วนมากเขาก็จะไม่เข้ามากลางวันก็อาจจะมากลาง
กลางคืนนี้คือไม่ต้องพูดถึงอะ
อืม
ทุกคนครับ กลางคืนนี้ไม่ต้องพูดถึงตรงนี้คือโดนกันเยอะมากจนแบบว่า กลัวกันหมดแล้วพี่นะ ผมไม่รู้ว่าลุงเขา ยังไม่ไปไหนเพราะอะไร หรือว่ามีอะไรต้องทำอีกหรือเปล่า ยังห่วงอะไรอยู่หรือเปล่า หรือต้องการให้คนทำบุญให้หรือเปล่า แล้วต้นไม้ต้นนั้นก็เป็นต้นไม้ที่ดูแบบ น่ากลัวมากพี่ๆดูดิ เป็นเหมือนประตูทางเข้าเลยทุกคนนะ อย่าไปไกลนะออม
มีทุกจุดจุดที่ กลัว เลยไม่ใช่ ไม่บอกนะ
ดูน่ากลัวนะ
เออ กลางวันยังดูขนาดเนี้ย
เงียบวังเวงมากพี่ๆดิ แล้วอยู่หลังเนี่ยโดดๆเลยไม่มีบ้านใครเลยอะ
นี่คือถ้าเขาอยู่คนเดียวนะถ้าเขาเป็นอะไรไปนี่ก็จะไม่มีใครรู้เนาะ
ก็ใช่ไงก็เพราะนี่ไงที่เขาตายแล้วไม่มีใครรู้อะ
อาจจะเป็นสาเหตุการตายก็ได้นะ
ไม่รู้อะไร เนี่ยออม ที่เขาบอกว่า คุณลุงมา ยังไง
ไม่รู้ เสียง
ใครตีเสาวะ เนี่ย ยังไงวะ เขาบอกว่าลุงมาโผล่ตามคานเนี่ยออมเห็นปะ เนี่ยห้อยหัวห้อยขามาเนี่ย ตามคานไม้เนี่ย เจอปะ
อืม
นี่ผมว่าอาจจะเป็นห้องนอนแกนะแล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ นี่เป็นห้องโถง น่ากลัวว่ะ ลุงอยากให้พวกเราทำบุญให้หรือเปล่า หรือว่าลุงยังห่วงอะไรอยู่ เนาะพี่คิดว่าเขาต้องห่วงสักอย่างอะ ถึงไม่ไปเกิด
เดี๋ยวเรา พักกินขนมกันก่อนไหม เดี๋ยวดูสักพักนะว่า มีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ
นั่งนี่แหละนั่งหน้าบ้านนี่แหละมา มาทุกคนเดี๋ยวผมกับน้องอ้อมจะ นั่งกินขนมตรงนี้กันทุกคนนะ เดี๋ยวเราสองคนจะ นั่งกินขนมกัน หน้าบ้านคุณลุงเลย
มดตรงนี้
หมดละ โอ้ยระวังมดแดงนะ
โอ้กลิ่นฉุนมาก
ได้หรอบาลอด
เอาหรอกมานะ
มีปะ
เดี๋ยว
ไหนอยู่
มองเองนะ
ดูวังเวงมา
เดี๋ยว กินก่อน อันนี้นี่กินเนาะ
ผมว่านะพี่นะ คุณลุงคงจะยังต้องแบบ ห่วงอะไรสักอย่างอะไม่ก็ห่วงสมบัติ เพราะว่าแกไม่ให้ใครเข้ามายุ่งที่นี่เลย ผมไม่รู้ว่ากลางวันที่ผมมาเนี่ยอาจจะยังไม่ออกมาก็ได้ แต่กลางคืนคือสุดๆเลยพี่นะ หลายรูปแบบเลย ลุงแกหลอกหมดอ่ะ
อย่างที่บอกอะเนาะ
คือหลอกหมดอ่ะไม่สนอ่ะ เหมือนกับ เขาไม่อยากให้ใครเข้ามาที่ พูดถึงเขาทีแบบลมพัดมีเสียงแปลกๆตลอดเลย เหมือนเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาที่นี่กลางคืนพี่ เขาหลอกหมดเลย ก็คือ อย่างที่บอกไป ออกมานั่งตรงเก้าอี้ที่ผมนั่งเมื่อกี้พี่นะ นั่งเก้าอี้หน้าบ้านเนี่ยนั่งบางทีก็เรียกเข้าไปหา บางทีก็หัวเราะแล้วก็ยิ้ม เหมือนกับหลอกอะพี่นะเหมือนแกล้งอะ แล้วก็ ยืนมันโอ่งนี้เลย โอ่งลูกนี้เลยเอารถไป ยืนมันโอ่งลูกนี้ ยืนแล้วก็เหมือนกับเรียก น่ากลัวมากพี่ มา เดี๋ยว เรานั่งพักอีกสักพักก็ ถ้าไม่มีอะไรก็เดินทางกลับนะเพราะว่า
อืม
อาจจะเป็นกลางคืนที่ต้องมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพี่ทุกคน รอดูคลิปกลางคืนเราจะมากันนะ ว่าเป็นยังไง ก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เราด้วย เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็ มารอลุ้นกลางคืนว่าจะได้เจอคุณลุงหรือเปล่าอย่างที่คนอื่นได้เห็นกัน กลางวันอาจจะมีแค่เสียงแปลกๆแต่กลางคืนเนี่ย อาจจะได้เจอ เป็นๆเลยทุกคนนะ ไป
เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้าได้เลย
ใช่ ไป